สวัสดีค่ะ ดร.เพ็ญจันทร์ ล้อสีทอง ประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ เราเหลืออีก 14 วันเราจะได้เจอกันแล้วนะคะ 2,000 ท่านที่จะเข้ามาในการลีลาศครั้งนี้ที่ลานคนเมืองนะคะ ในธีมของมาลาณลานคนเมือง เราจะใส่เป็นชุดไทยกันนะคะ ไทยในที่นี้หมายถึงไทยอะไรก็ได้ที่เราถนัดที่สำคัญเนี่ยพกหมวกมาด้วย เพราะธีมของเราคือมาลาณลานคนเมือง ในวันนี้มีคำถามเยอะ แต่ดร.เพ็ญจะทยอยตอบนะคะ คือจังหวะ begin นะคะท่าที่ใช้เต้นเนี่ยจะมีทั้งหมด 9 figure ด้วยกัน 9 figure อันนี้เนี่ยเราจะเป็นเรียกว่าเป็นชุดของ Simply the Best นะคะ by ครูนุชนะคะ ซึ่ง เราได้มีการซ้อมกันไปในระยะหนึ่งแล้ว เวลาซ้อมเนี่ยเราจะมี เริ่มต้นด้วย basic 4 bar นะคะ basic 4 bar ในที่นี้ก็ 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 พอครบ 4 ปั๊บ เราเปลี่ยนเป็น side step side step อีก 4 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 พอครบปั๊บก็เข้า basic พอเข้า basic เสร็จแล้วเนี่ย ครบอีก 4 บาร์เราก็จะไปนิวยอร์กนะคะ พอได้นิวยอร์ก 4 บาร์ปั๊บทีนี้ เป็น spot turn ตอน spot turn เนี่ยมันก็จะนับว่า 1 2 3 1 แล้วเราก็มาเข้า basic อีก 3 บาร์ก็จะกลายเป็น 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 พอครบปั๊บเราก็เข้า hand to hand พอเข้า hand to hand ก็จะไป spot turn อีก พอจบ spot turn ก็จะเข้า basic อีก 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนับ spot turn ว่าเป็น 1 บาร์แล้วก็จะมาเข้า basic อีก 3 บาร์แล้วก็ไปที่ shoulder to shoulder 4 bar spot turn 1 bar basic 3 bar Kiki walk 4 บาร์นะคะ spot turn อีก 1 บาร์แล้วก็ basic 3 bar forward backward แล้วก็ right left นะคะ ก็เป็นอีก 4 บาร์แล้วเราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะรวมเป็น 9 figure ฮะยังไงเราจับความเข้าใจกันก่อน แล้วพี่ๆต้องซ้อมอยู่ที่ในพื้นที่ของพี่ๆนะคะ แต่เรามาเจอกันที่ลานคนเมืองพี่ๆจะได้หมายเลข แล้วหมายเลขอันนี้เนี่ยจะเป็นหมายเลขประจำตัวพี่ๆไปเลย ยาวไปจนถึงเราลงกินเนสบุ๊กด้วยนะคะ เพราะนั้นเลขที่นี้อย่าทำหาย ก็จะมีการเฉลิมพระเกียรติก่อนในวันที่ 28 กรกฎานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราอาจจะมีการแปลอักษร ซึ่งการแปลอักษรเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเราในการที่จะเอาอุปกรณ์ในการแปลอักษรไปให้พี่ๆ พี่ๆแค่ยืนประจำที่พอแล้วนะคะ ที่ ในลักษณะของการมาเจอกันคือเรามาซ้อมความพร้อมด้วยกัน เราจะมี พี่ๆจิตอาสาที่เป็นจิตอาสาจราจรจะมาช่วยเฟรมละ3ท่าน พี่ๆจะมาช่วยเฟรมละ3ท่าน และส่วนพี่ๆสมาชิกที่เป็นคนเต้นจะมีเฟรมละ 48 ท่านนะคะ ท่านจะได้A หรือจะได้ E หรือจะได้ D ก็จะมีหมายเลขกำกับอีกอันหนึ่งนั่นคือเฟรมของท่าน มันจะมี ภาษาอังกฤษ1ตัว แล้วก็ตัวเลข1ตัวนั่นคือเฟรมของท่าน และหลังจากนั้น พอท่านได้เฟรมแล้วท่านจะได้หมายเลขต่อท้ายไปอีก หมายเลขตรงนั้นจะเป็นจุดที่จะให้ท่านยืน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอท่านได้ยืนตามจุดที่กำหนดแล้ว เวลาเราให้สัญลักษณ์สำหรับที่ท่านจะต้องทำแปลอักษรเนี่ยถ้าท่านสลับจุดโดยที่ท่านไม่บอกเราจะเจอปัญหาทันทีว่าสัญลักษณ์ที่ท่านได้ไปมันจะผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาแปลอักษรมาแล้วมันจะไม่ตรงกับที่เราทำท่านยืนจุดไหนท่านต้องยืนจุดนั้นนะคะ ก็ มาร่วมกันค่ะทำสิ่งดีๆ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยด้วยกัน จะเป็นการลีลาศ 7,200 คน ครั้งแรกในประเทศไทยและในประวัติศาสตร์นะคะ เรียนเชิญค่ะ แล้วหรือจะไปที่เพจสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย หรือโทรหาดร.เพน 0842088989 สวัสดีค่ะ